สิทธิพุทธังกิจจังมะมะ ผู้คนไหลมาณชาลีติ สิทธิธัมมังกิจจังมะมะ ข้าวของไหลมาณชาลีติ สิทธิสังฆังกิจจังมะมะเงินทองไหลมาณชาลีติ สีวลีจะมหาลาภังพระวันตุเม
ให้ภาวนาบทสวดนี้ทุกเช้าค่ำชีวิตจะสำเร็จสมหวังอย่างรวดเร็วโกรธแค้นกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนเจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมให้ชีวิตจะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีเป็นพระคาถาที่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่ท่านภาวนาทุกเช้าก่อนออกบิณฑบาตและแผ่เมตตาไปยังสัตว์โลกพระคาถาบทนี้มีอานุภาพสูงส่งว่าเป็นของพระพุทธเจ้าและสืบต่อกันมาถึงปัจจุบันนี้ตั้งนะโมสามจบแล้วสวดพระคาถาว่าพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธกรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกันด้วยอำนาจของพระสัมพุทโธชีวิตรุ่งโรจน์รวดเร็วเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้สาธุสาธุสาธุ